สวัสดีครับทุกคนนี่คือแม่น้ำน่านนะครับ ทุกคนที่ท่าอิฐพิษณุโลกนะครับ เราเดินมาจากร้าน ถนนสุขเกษมนะฮะร้าน เจ นะฮะเจวิวัฒน์ซึ่งเป็นร้านอาหารเจที่อร่อย แล้วก็น่าสนใจมากอร่อยมากทุกคนเนี่ยฮะเราเดินมาเรื่อยๆแล้วก็เจอวัด ท้ายตลาดนะฮะปรากฏว่ามือถือเครื่องหลักนะครับ อุณหภูมิมันสูงมันก็เลยต้องตัดไปถ่ายไม่ได้นะครับ ทุกคนให้มันเย็นก่อนก็เลยงัดมือถือสำรองอันนี้มา ช่องสำรองมาถ่ายกำลังจะเดินไปเช็คอินดีๆทาราอิน นะครับรีสอร์ททุกคน เราเดินเรียบมานะฮะจากถนนเอ่อสี่แยกนางยักษ์อะฮะ ผ่านวิทยาลัยเทคนิค อุตรดิตถ์นะครับ อาชีวะอุตรดิตถ์ใช่ไหมแล้วก็มา ท่าทราย ท่าทรายไหมท่าอิฐเนาะ ท่าอิฐแล้วก็ท่าเสาติดกันเลยโรงเรียนหัวเฉียวโรงเรียนหัวเฉียวเมื่อกี้สวยมากตึกสวย จะถ่ายเครื่องนั้นปรากฏมันขึ้นว่าอุณหภูมิสูงก็เลยตัดไป เนี่ยค่ะอุปสรรคก็มีเล็กๆน้อยๆให้เราได้เผชิญนะฮะ เรามาดูกันนะฮะอีกประมาณ ศูนย์จุดสาม ไมล์ก็จะถึงดีๆทาราอินรีสอร์ทก็คงจะปักหลักอยู่ในโรงแรมพักเหนื่อยชาร์จแบตโพสต์คลิป นะครับออกไปไหนก็ไม่ได้แล้วครับเย็นนี้ ฝนอาจจะตก ใช่ไหมครับ เพราะเราคือนักเดินทางชิลๆไม่ได้เอารถมานะครับก็จะได้พักผ่อนแต่พรุ่งนี้เราค่อยออกแต่เช้าดีไหมครับ ออกแต่เช้าเข้าไปงานลางสาดกันวันนี้เราก็แวะเวียนไปแป๊บๆยังไม่ได้ งานเขาเปิดตอนสายๆเรามาเช้าเกินแล้วก็มัวแต่ตะลอน ทำนู่นนี่นั่น แล้วก็ทานข้าว นะฮะ ทานอาหารเจอาหารมังสวิรัติอย่างที่บอกเดี๋ยววันที่สิบสี่ใช่ไหมตุลาคมถึงยี่สิบสามตุลาคม จะเป็นช่วงเทศกาล กินเจทุกคน อันร้านอาหารเจ ถ้าเรากินเจได้ทุกวันก็ดีนะครับเป็นกุศลกับตัวเรานะครับทุกคนจ๋า อาหารเจนี่ก็บอกว่าจริงๆทางตอนใต้มาเลเซียเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมการกินมาแต่ถ้าเป็นจีนจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะมีวัฒนธรรมแบบนี้เหมือนกับหนักๆเท่ากับภาคใต้ที่ภูเก็ต ที่มาเลเซียสมัยก่อนนะฮะ เป็นเมืองคงเมืองขึ้นเสียมาเลไป ให้กับอังกฤษอะไรประมาณนี้จริงๆเป็นของเราด้วยนะพื้นที่หลายส่วนนะฮะก็ได้วัฒนธรรมของการกินเจ นะครับทุกคน แล้วก็ เขาจะห้ามกินเนื้อสัตว์ ที่สำคัญคือต้องพูดจาสุภาพด้วยจิตใจต้องบริสุทธิ์ด้วยไม่ใช่อ๋อกินเจแต่ ด่านินทาว่าร้ายไลฟ์สด นะฮะ ด่าคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ ถือว่าไม่ได้บุญกุศลนะฮะก็ยังถือว่ายังไม่ ไม่ครบนะฮะ ฉะนั้นก็ห้ามกินอาหารที่มีกลิ่นฉุนกระทงกระเทียมหอมรสจัดอะไรประมาณนี้มันจะมีผลดีต่อสุขภาพเราด้วยแล้วก็ไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นด้วยนะครับ นี่ฮะร้านค้าน่ารักน่ารักนะครับทุกคน อืม ป้ายถึงแล้วทุกคนป้ายนี่ไง ป้ายทุกคน ดีๆทาราอินทุกคน อยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม อุ๊ยถนนสวยมากทุกคน เลี้ยวซ้ายใช่ไหมจ๊ะ ดีๆทาราอิน เลี้ยวซ้าย แม่ค้าเขาก็มองเรา เราเดินนะฮะทุกคน เราก็จะเป็นเป้าสายตาเสมอฮะเมื่อกี้ผัวเมียตรงแถวแถวยิ่งก่อนจะถึงเอ่ออาชีวะหรือเทคนิคเนี่ยนะครับเขาก็จะสะกิดภรรเมียเขาให้มาดูดูเหมือนกับทำนองว่าเราเดินอยู่ได้เดินทำไมไม่ยอมขับรถอะไรเงี้ยนี่ศาลเจ้าแม่พยอมสาธุครับ ต้นสักอีกแล้วทุกคน นะนึกถึงอำเภอท่าสักอุ้ยต้นสักเยอะมากเลยดินงาม สักใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่อุตรดิตถ์ฮะถิ่นสักใหญ่ เมืองลับแล นี่คือสวนชมน่านใช่ไหมครับ เราเดินเลยมาหรือเปล่าเนี่ย เขาก็ติดป้ายเอาไว้น่าจะอยู่ในนี้นะครับดีๆทาราห้องริมแม่น้ำก็ต้องทางนี้แหละเพราะมัน ติดกับแม่น้ำอ่ะใครจะซื้อที่ดิน แถมต้นไม้สักให้ด้วย นะครับ บ้านสวยมากคงทำจากไม้สักแน่ๆนะครับ อ่ะใครชอบกินสะเดา นี่คือยอดสะเดาอ่อนๆเลยทุกคน ทุกคนนี่แน่ๆเลยสวยแบบนี้ริมน้ำจริงๆด้วย ดีๆทาราอินอันนี้ใช่ไหม <coughs> โทษ แม่น้ำน่านสวยมากแม่น้ำมังกรทุกคน ถ้าเกิดเราไปพิษณุโลกใช่ไหมเราก็จะเห็นแม่น้ำน่านตรงข้างวัดใหญ่ฮะ วัดพระพุทธชินราชวัดมหาธาตุนะฮะ วรวรมหาวิหารนะฮะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกที่ลงท้ายชนิดวรมหาวิหารซึ่งก็จะเป็นตระกูลเดียวกับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มของวัด พระปฐมเจดีย์ วัด เอ่อ พระพุทธบาทสระบุรีวัดโพวัดแจ้งอะไรนะครับก็จะเป็นชนิดที่ลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารเต็มยศเลยทุกคน นะจะเป็นเต็มยศเลย เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกที่เรียกแตกต่างกันออกไปนะฮะฉะนั้นต้องเรียกให้ถูกต้องด้วยนะครับนี่หาถึงแล้วชัยโย ถึงแล้วชัยโย นะครับถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันทุกคนสวยงามมากนี่ฮะทุกคน ว้าวทุกคนจ๋าคุ้มค่ากับการรอคอยดีๆทาราอินจ้ะทุกคนสวยมากทุกคนทุกคน
เดี๋ยวสักครู่
เลยครับนี่ครับทุกคนว้าวทุกคนกำลังถ่ายอยู่เราก็นึกว่าหยุดแล้วดูสิเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีรู้ถ่ายอะไรไปแล้วแล้วก็โพสต์ไปเนี่ยดีนะอืมรู้ทันไม่งั้นถ่ายอะไรไปก็ไม่รู้นะนึกว่าหยุดแล้วพอสแล้วปรากฏกำลังถ่ายอยู่นี่ฮะสวยมากเลยนะจะสีแนวธรรมชาติสีอิฐนะแม่น้ำน่าน Dragon River ทุกคนสวยมากอุ้ยมีนกบินให้ดูด้วยทุกคนนะครับนี่ฮะโอเคเดี๋ยวเราไปห้องกันนี่ครับทุกคนรู้สึกจะสิบห้านะห้องเราจะสิบห้าทุกคนนะว้าวถ้าเกิดใครเอารถมานี่จอดสองคันเลยนะทุกคนรถมาเนี่ยนี่ริมน้ำของแท้ครับทุกคน